สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันนะครับ จากธรรมเทศนาของครูบาฉ่าย คัมภีรปัญโญ จากวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ คือเราจะมาลองสกัดแก่นคิดสำคัญสำคัญกัน เรื่องความสุข ความทุกข์ ความไม่แน่นอน แล้วก็แนวทางฝึกใจให้สงบจริง ๆ นะครับ เปิดเรื่องมาท่านเล่าเรื่องหนึ่งน่าสนใจมาก เรื่องมักกะลีผล หรือที่เรียกนารีผล
อ๋อ ค่ะค่ะ ที่เป็นผลไม้รูปผู้หญิงสวยๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่ว่าฤาษีเห็นแล้วตบะแตกแย่งกันวุ่นวายเลย ซึ่งท่านก็โยงมาเรื่องกามนี่แหละครับ
เป็นการเปิดประเด็นที่น่าสนใจนะคะ เพราะคำว่ากามในทางธรรมเนี่ย คือมันลึกกว่าที่เราเข้าใจกันเยอะเลย ไม่ใช่แค่เรื่องเพศสัมพันธ์อย่างเดียว แต่มันคือความอยากความพอใจทั้งหมดเลย ที่ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของเรา ตา หู จมูก ลิ้น กาย
อ๋อ ครับครับ
อย่างเช่นแบบว่าเราชอบกินอาหารอร่อยๆ ติดใจรสชาติ หรือชอบไปเที่ยวดูวิวสวยๆ ฟังเพลงเพราะๆ สัมผัสสบายๆ ทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งของกามโลกทั้งนั้นเลยค่ะ
โห หมายความว่าความสุขส่วนใหญ่ที่คนเราวิ่งตามกันอยู่ทุกวันนี้ ก็คือความสุขระดับนี้เองสินะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็วนๆอยู่แค่นี้
เหมือนมันไม่จบไม่สิ้นเนาะ
ถูกต้องค่ะ แต่ในธรรมเทศนานี้ท่านก็ชี้ให้เห็นว่า พระพุทธเจ้าท่านค้นพบความสุขที่มันประณีตกว่านั้นอีก ยิ่งใหญ่กว่าความสุขทางโลกพวกนี้ก็คือ ความสงบที่ได้จากการภาวนา
ความสงบจากการภาวนา
ใช่ค่ะ ท่านถึงก็บอกว่า ความสุขทั้งโลกมารวมกันก็ยังเทียบความสงบนี้ไม่ได้เลย คนที่เคยได้สัมผัสแม้จะนิดเดียวนะคะ บางทีเขาจะรู้สึกแบบ อุ๊ย สุขจัง สุขหนอไม่เคยเจอสุขแบบนี้ มันเป็นความอิ่มทิพย์ อิ่มแบบไม่ได้หิวข้าว ไม่ได้อยากนอนเลย มันเต็มจากข้างใน
อือหือ ฟังดูน่าทึ่งมากครับ เป็นความสุขที่ไม่ต้องอาศัยอะไรข้างนอกเลย
ไม่ต้องเลยค่ะ มันเกิดจากจิตข้างในที่รวมเป็นหนึ่ง มีแค่ลมหายใจเป็นเครื่องอยู่
แล้วทีนี้มันเกี่ยวกับคำถามที่ว่ายอมจำนนแบบไหนใจถึงจะสงบยังไงล่ะครับ ฟังดูเหมือนเราต้องยอมแพ้ฝืนใจ
ที่เราหมดทางสู้แล้วจำใจยอมนะ แต่มันคือการรับรู้ที่เกิดจากปัญญา เกิดจากความเข้าใจจริง ๆ ว่า อ๋อ ธรรมชาติมันเป็นแบบนี้
เข้าใจธรรมชาติของมัน
ใช่ค่ะ ท่านเปรียบเทียบเหมือนคนหนึ่งทุกข์ใจมาก ไม่อยากให้พระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า
ครับ <laughs>
กับอีกคนหนึ่งที่เข้าใจว่ากลางวันกลางคืนมันเป็นเรื่องธรรมดา ก็แค่ปรับตัวไปตามนั้นไม่ได้ขัดใจอะไร การยอมรับแบบหลังนี่แหละค่ะ ที่ทำให้ใจเราเป็นอิสระจริง ๆ ไม่ใช่ไปกดข่มมันไว้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือยอมรับความจริงตามธรรมชาติ ซึ่ง ธรรมชาติของโลกจริง ๆ มันก็คือความไม่แน่นอน เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ที่เรียกว่าอนิจจัง
ถูกต้องเลยค่ะ
พอเข้าใจตรงนี้ก็เลยเห็นภาพชัดขึ้นเลยกับคำว่า อยู่บนความไม่มั่นคงอย่างมั่นคง
ใช่ค่ะ คือการยอมรับว่าทุกอย่างมันไม่แน่นอนเนี่ย ไม่ได้แปลว่าให้เราปล่อยปละละเลยชีวิตนะ แบบโอ๊ย โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนช่างมันเถอะ ไม่ใช่แบบนั้น แต่คือพอเราเข้าใจความจริงข้อนี้แล้วเนี่ย เรายิ่งต้องหันกลับมาใช้ชีวิตอย่างมีสติ อย่างไม่ประมาท ขวนขวายทำแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นประโยชน์ให้เต็มที่ที่สุด นี่แหละคือความมั่นคงจากข้างในจริง ๆ ที่มาจากปัญญา ไม่ใช่การอดทนฝืนๆเอา
ครับผม พอเข้าใจหลักการยอมรับธรรมชาติแล้วเนี่ย อีกจุดที่หลายคนน่าจะเจอบ่อยๆ ก็คือไอ้เจ้าความคิดฟุ้งซ่านนี่แหละครับ มันรับมือยากเหมือนกันนะ จะทำยังไงดีไม่ให้เราไปสู้รบกับมัน
อันเนี้ยเป็นปัญหาคลาสสิกเลยค่ะ แนวทางปฏิบัติที่ท่านสอนคือเราไม่ได้ไปห้ามคิดนะคะ การห้ามคิดมันเหมือนไปผลักมัน ยิ่งผลักมันก็ยิ่งมา
ครับ จริง
แต่คือให้เรารู้ทันมัน พอมันคิดปุ๊บอ่ะรู้แล้วว่าคิด แล้วก็ค่อยๆ ดึงสติกลับมาที่ฐานของเรา อาจจะเป็นลมหายใจหรือการเคลื่อนไหว โดยที่ไม่ต้องไปเกลียดความรู้สึกนั้นนะ แค่รู้แล้วก็กลับมา ซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะ ที่ต้องอาศัยการฝืนนิดนึงในตอนแรก แล้วก็ต้องฝึกอินทรีย์5ให้แข็งแรงขึ้นเรื่อย
อินทรีย์5มีอะไรบ้างนะครับ ทวนอีกที
ๆ ก็มีศรัทธา ความเชื่อมั่น วิริยะ ความเพียร สติ การระลึกรู้ สมาธิ ความตั้งมั่น แล้วก็ปัญญา ความเข้าใจค่ะ ทั้งหมดนี้คือการฝึกสมถะ ซึ่งเป็นพื้นฐานให้เกิดวิปัสสนา หรือปัญญาเห็นตามจริงต่อไป
อ๋อ ครับ แล้วถ้าเป็นเรื่องความรู้สึกทางกายล่ะครับ เช่น ร้อนหนาวหรือปวดเมื่อยมากๆ เนี่ย การยอมรับมันทำยังไงครับ ฟังดูเหมือนขัดๆกับที่เราอยากจะรีบแก้ให้หาย
ค่ะ อันนี้ก็คล้ายๆกัน เป้าหมายของการปฏิบัติจริง ๆ ไม่ใช่การพยายามไปดับความรู้สึกนั้นให้ได้แบบทันทีทันใด แต่เป็นการเข้าไปเรียนรู้สภาวะนั้นตามที่มันเป็นจริง ๆ แล้วที่สำคัญกว่าคือ ให้เห็นใจของเราเองที่กำลังดิ้นรนไม่พอใจ อยากให้มันหายไปเร็ว
ตัวที่ไม่อยากให้ปวดนี่เอง
ๆ ใช่ค่ะตัวนั้นแหละ คือตัณหา เราฝึกที่จะอยู่กับความปวด ความร้อน ความหนาวนั้นได้ โดยที่ใจเราไม่ทุกข์ไปด้วย ที่ครูบาท่านเรียกว่า กายปวด แต่ใจไม่ปวด
โห ทำได้นี่สุดยอดเลยนะครับ
ต้องฝึกค่ะ แล้วตรงเนี้ยการรักษาศีลให้ดีให้บริสุทธิ์จะช่วยได้มากเลยนะคะ เพราะพอศีลดี ใจมันจะไม่ร้อน ไม่กังวล มันก็เอื้อให้จิตสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิได้ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ
เป็นพื้นฐานที่สำคัญมากจริง ๆ ครับ มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากในธรรมเทศนา คือเรื่องพลังงานของจิตนี่ส่งผลถึงร่างกายได้จริง ๆ ด้วย
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้ชัดเจนมาก คือท่านอธิบายว่า จิตที่มันเต็มไปด้วยพลังงานลบๆนะคะ แบบความไม่พอใจ ความโกรธ ความเกลียดพวกเนี้ย ไม่ใช่แค่ทำให้ใจเราเป็นทุกข์นะ มันส่งผลให้ร่างกายเรารู้สึกหนักๆ อึดอัด ไม่สบาย ป่วยง่ายด้วยซ้ำ แล้วก็ส่งผลถึงหน้าตาด้วย ที่ท่านบอกว่าหน้าดำคล้ำเครียดอะค่ะ ไม่ใช่เรื่องสีผิวนะ แต่เป็นอารมณ์ที่มันฉายออกมา
อ๋อครับครับ เคยเห็นเหมือนกันคนที่เครียดมากๆ หน้าตาจะดูไม่สดใสจริง
เนี่ยร่างกายมันก็จะรู้สึกเบา สบาย ผิวพรรณก็จะดูผ่องใสมีน้ำมีนวลขึ้นมา
เหมือนมีออร่าอย่างที่เขาพูดกัน
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันคือพลังงานจากข้างในที่มันแผ่ออกมา
งั้นพอจะสรุปได้ไหมครับว่า ความสงบ ความมั่นคงที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ได้มาจากการที่เราไปพยายามควบคุม เปลี่ยนแปลงโลกข้างนอกให้เป็นไปตามใจเรา แต่เกิดจากการหันกลับมาทำความเข้าใจธรรมชาติของโลก ของตัวเราเองว่ามันไม่แน่นอน แล้วก็ฝึกฝนจิตใจให้ยอมรับความจริงตรงนั้น ด้วยสติ ด้วยปัญญา แล้วก็ใช้ชีวิตไปอย่างไม่ประมาท
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ สรุปได้ดีมากเลยค่ะ หัวใจสำคัญอยู่ตรงนี้แหละค่ะ แล้วก็มีอีกมุมหนึ่งที่ครูบาฉายท่านทิ้งท้ายไว้ชวนให้คิดมากๆเลยคือเรื่องความตาย
ความตาย
ใช่ค่ะ ท่านบอกว่าคนที่ฝึกฝนตัวเองมาดีแล้ว จนมีสมบัติภายในที่มั่นคง คือมีศีล สมาธิปัญญาที่แข็งแรงพอเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้มองความตายด้วยความกลัวเหมือนคนทั่วไปนะ แต่อาจจะสามารถรอคอยความตายได้ ด้วยใจที่สงบ หรืออาจจะเบิกบานด้วยซ้ำไป
โห รอคอยความตายด้วยใจเบิกบาน
ค่ะ ฟังแล้วก็อึ้งเหมือนกันนะคะ
น่าคิดต่อมากเลยครับว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้มุมมองต่อความจริง พื้นฐานที่สุดของชีวิตอย่างความตายเนี่ย มันพลิกจากความกลัว ไปสู่การยอมรับหรือแม้แต่ความเบิกบานได้ขนาดนั้น เป็นคำถามที่น่าจะเก็บกลับไปคิดต่อยอดกันดูนะครับ